วันนี้จะมาสอนลดปวดจากโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อม EP ที่ 8 กันนะคะ ท่านี้เราจะยืนนะคะ ความกว้างของขานะคะ เท่ากับขนาดของหัวไหล่นะคะ จากนั้นให้ประสานมือไว้ด้านหลังแบบนี้เหยียดแขนไปให้สุดค่ะ แล้วก็แอนลำตัวไปด้านหลังนะคะ แล้วก็กลับค่ะ สูดหายใจเข้าออกให้ลึกๆนะคะ เขม่าพุงแล้วก็แอนลำตัวไปด้านหลังค่ะ แล้วก็กลับค่ะ เราจะทำทั้งหมด 15 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 แล้วก็ผ่อนค่ะ จากนั้นนะคะให้กลับสู่ท่าเดิมนะคะ ผสานมือไว้ด้านหลัง เหยียดแขนไปให้สุดนะคะ ย่อเข่าลงนิดนึงนะคะ สูดหายใจเข้าออกให้ลึกๆเขม่าพุงนะคะ แล้วก็ยกแขนขึ้นแบบนี้แล้วก็ลงค่ะ ยกแขนขึ้นค่ะ แล้วก็ลงค่ะ เราจะทำท่านี้ทั้งหมด 15 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 แล้วก็ผ่อนค่ะ 15 ครั้งนะคะ เป็น 1 เซตนะคะ เราจะทำทั้งหมด 2 เซตต่อวันนะคะ แล้วการปวดจากโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมของเพื่อนๆนะคะ จะค่อยๆทุเลาลงค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะคะ ไปให้คนที่คุณรักแบบรัวๆเลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะเจาะลึกวิธีการดูแลสุขภาพจากโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถไปลงเรียนที่คอร์สได้นะคะ สนใจข้อมูลยังไง ติดต่อมาได้ที่ Line ID Yummy Joy Story หรือ Facebook Fanpage Yummy Joy Story ค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะมาเป็นสมาชิกช่องเดียวกับ Yummy Joy Story นะคะ ในช่อง YouTube นะคะ ก็สามารถคลิกปุ่มสมัครที่หน้าช่อง Yummy Joy Story ใน YouTube ได้แล้วค่ะ หวังว่าเราจะเจอกันเร็วๆนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอ